สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นรถบังคับ
โอเครถอะไรครับ
เล่น มาเล่นรถบังคับนะครับ
รถปูนเหรอเอาเดินหน้าเหรอครับนี่ ถอยหลัง
ถอยหลัง เขาถอยหลัง
เอาเดินหน้าถอยหลัง โอ้มันหมุนได้ด้วยนะนี่นี่ หมุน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  ก็หมุนอีกด้านหนึ่งนะครับโอ้พี่เตียวหมุนเอาถอยนะถอยถอยถอย อ้าวมีกดเพลงได้ด้วยเหรอ อ่าถอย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 นี่ติ๊ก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 
พี่เกมผมเห็นรถมาครับ
เหรอเห็นรถมารถไปหรือยังครับ อ่าไปวิ่งไปได้ครับ เอาเอาวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งไปเองเลย นะครับ
ว้าวโคตรเท่อะ
เท่เลยนะ <laughs> ติวดีใจไหมครับขอบคุณพ่อหรือยังครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ติวฝึกเล่นรถบังคับนะครับ โอ้ไปแล้วดูเดินโอ้ยเดินหน้าครับเดินหน้า สุดยอดเลย
แล้วหน้าอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยเดินหน้าอย่างเดียว เอาไปนะครับเดินหน้า โอ้ยระวังตกหลุมนะครับระวังตกหลุม อ่า อ่ากดบังคับเลย โอ้ โอ้มีไฟกระพริบด้านหน้าเลยเนี่ยมีไฟกระพริบโอ้โห
ช่วยด้วย
อ่ะ กดถอยหลังกดถอยหลังอ๋อเป๊กเป๊กเสียงแบบแจ้ง ถอยหลัง อ่าน้องตอมก็อยากมาเล่นด้วยครับ ติดหลุมเอามาอยู่เอามาอยู่โล่งๆเอาอยู่โล่งๆเอามาเลย อ่ากดมาเลยครับกดมาเลย อ่าพี่ติวมาวิ่งแข่งกันมาวิ่งแข่งกัน อ่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เขาจะแซงพี่ฝนแล้วครับ อาตอมกำลังถึงเส้นแล้วอาตอมถึงจุดแรกแล้ว
<laughs> อ่าตามตามมาครับตามตามมา
พี่ว่าเฮ้ยผมอยาก
อ่ามา เอาไว้ตรงกลางนะครับโอ้น้องตอมก็วิ่งรถบังคับกันอ่าโอเคมา อ่ากดไปเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะไปเลยครับ <laughs> อ่ะกดเลยครับอ่ะ อ่ะติวกดอ่ะตามกด เออตามก็กดเป็นนะครับเอออุ้ยเอาวิ่งรอบตัวเอง เอาวิ่งรอบตัวเอง <laughs> เออตามวิ่งรอบตัวเอง
นี่
เหรอเนี่ยกดตรงนั้นเหรอเอาวิ่งชนตัวเองเอาเอาเอาเลี้ยวไปเลี้ยวไปเอากดเลย โอ้ระวังรถมานะครับ เออ เอากดเลยครับ อ่าคนบังคับอยู่แล้ว อ่ะคน อ่ะกดครับ อ่ะเก็บบังคับมานี่เดี๋ยวพี่ติวมาครับ อ่ะกดเลย อ่ะเอา อ่ะเสียงให้อ่ะ อ่ามันมีล้อเหรอครับ ไหนมันเปิดตรงไหน <laughs> เปิดตรงนี้นี่เปิดตรงนี้ อ่าปิดได้แล้วเย่อ่ะ อ่ะ อ่ะกดเปิดตรงนี้ อ่ะกดเปิดตรงนี้ครับ <laughs> อ่า โอ้ไปแล้วครับ อ่ารถห้องซ่อม ไหนล่ะหมุนยังไง อ่ามาวิ่งเลยครับ โอ้ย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 โอ้โอ้สุดยอดเลย เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ น่าคนมาครับอย่างนั้นสุดยอดเลยครับ